พี่องุ่นทำแบรนด์เสื้อผ้าอีกแบรนด์หนึ่งบน Etsy นะคะ จะขายเสื้อผ้าอีกราคาหนึ่งเป็นราคาเบาๆอะค่ะ ก็จะเน้นพวกงานคอเซ็ตหรือว่าเป็นเกาะอกตัวเดียวอะค่ะ อันนี้คือแบบที่ตัดมาแค่อย่างละหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อเอาไปให้นางแบบใส่ถ่ายนะคะ เป็นไซส์คนไทยเนาะแบบนี้มีหลายลายมากอะค่ะ คือเราไม่ได้ตัดมาเยอะนะคะ เราตัดมาแค่อย่างละหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้าเลือกว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วพอลูกค้าสั่งเราก็ค่อยที่จะแบบผลิตขึ้นมาให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าอเมริกันเนี่ยก็จะเป็นไซส์แบบใหญ่กว่าคนไทยนะคะ คือ สามสอง สามสาม เนี่ยไม่มีอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็สตาร์ทที่ สามห้า สามเจ็ด เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อผ้าคอเซ็ตแบบนี้นะคะ เป็นคอเซ็ตแบบนี้เนาะ ข้างหลังจะเป็นเชือกผูกนะคะ อันนี้ก็ทำขึ้นมาแบบสำหรับใส่ถ่าย แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถซื้อได้นะคะ พี่องุ่นก็ขายแบบราคาไม่แพงมากใน TikTok นะคะ กดในตะกร้าได้เลยค่ะ ราคาก็เบาๆนะคะสำหรับคนไทย ซึ่ง cutting อะไรมันก็ดีเนาะ อันเนี้ยข้างในมีซับในอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปใส่หน้าร้อน summer นะ ไปทะลงทะเลอะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำแบรนด์แบบง่ายๆ แล้วก็พี่องุ่นก็ทำขึ้นมาแค่อย่างละชิ้นเองค่ะ แล้วก็เป็นการทำแบรนด์แบบไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ไม่ต้องใช้งบเยอะนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้เลยค่ะ อันนี้จริงๆอ่ะเราสามารถตัดใส่เองแล้วก็ถ่ายอัพรูปลงขายใน Etsy ได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่พี่องุ่นลองทำขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตอนนี้แบรนด์ใหม่ที่พี่องุ่นทำบน Etsy ก็มีออเดอร์มาแล้วนะคะ สามเซลล์นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนคอร์ส Etsy Easy กับพี่องุ่นนะคะ ก็ติดต่อลิงก์ bio ได้เลยนะคะ แล้วสามารถสอนน้องๆเพื่อนๆที่อยากเอาแบรนด์ไทยไปขายต่างประเทศ ไม่เก่งภาษาเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะ เรามีตัวช่วยเราเราบอกวิธีหมดเลยค่ะ จะเป็นลักษณะสอนสดเจอตัวนะคะหนึ่งครั้งหนึ่งวันนะหนึ่งวันเต็ม แล้วก็มีเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ สอบถามได้ตลอดขอบคุณมากนะคะ กดสินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะ